ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ ไก่ผู้ขาเบาะแล้วผู้เดมีสามโตสี่โต พูดน่ะ โอ้ยห้องอยู่เจี๊ยบเจี๊ยบอยู่ มีตายพร้อมตัวหนึ่ง โอ้ ว่ะ นี่ตัวน้อยๆก็มี ตัวน้อยๆก็มีกำลังกิน เด้อตัวน้อยครับ แล่นจิ๊บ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  จิ๊บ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 เดี๋ยวจะเอาลงจากห้างบ้านเนี่ย เดี๋ยวเอาลงจากห้างมันเอาลงบ่ได้เดี๋ยวเอาลงจากห้างก่อนอ่ะลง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  ลงจากห้างก่อนลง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 อ้าวลงแล้วลงแล้วลงแล้ว อ่าลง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 จากห้างอ้าวลงแล้วลงแล้วลงแล้ว